เริ่มพูดเลยนะคะ <laughs> สวัสดีทุกคน รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะ ที่ได้รับเชิญแล้วก็ฟังคนอื่นพูดเนี่ยเขาจะพูดในภาพกว้างมาก เดี๋ยวดิฉันจะขอพูดในเรื่องแคบๆหน่อยนะคะ ก็เป็นบ้านที่อยู่ตรงข้ามเนี่ยเดินมาแป๊บเดียว ชื่อเรื่องก็คือบ้านจักรพงษ์ อดีต ปัจจุบันและอนาคต ก็เดี๋ยวก่อนอื่นจะขอพูดถึงอดีต คือดิฉันได้รับมอบหมายเป็นผู้ดูแลบ้านจักรพงษ์ตอนอายุแค่ 15 ขวบเอง เพราะว่า ท่านพ่อสิ้นตอนที่ดิฉันอายุแค่ 7 ขวบนะคะ แล้วก็หม่อมแม่ก็ตอนดิฉันอายุ 15 ก็ต้องพูดจริงๆว่างงที่สุดไม่รู้จะทำยังไง มีบ้านใหญ่มีของเยอะแยะ และบ้านก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างโทรม ก็สิ่งที่ทำก็คือไม่ทำอะไรเลยตอนแรกก็เรียนต่อ แล้วก็เรียนต่อ แล้วก็เรียนที่เมืองนอก ไปมหาวิทยาลัยคอโชด แล้วก็เรียนประวัติศาสตร์ศิลป์ และหลังจากนั้นก็เริ่มคิดถึงบ้าน แล้วก็ก่อนนั้นก็เปิดพิพิธภัณฑ์ที่ลอนดอน พิพิธภัณฑ์ของเล่น ก็เลยมีประสบการณ์นิดหน่อย ในเรื่องการอนุรักษ์ ตอนนี้ก็ให้ดูภาพนะคะ ด้านขวาก็คือปัจจุบัน ด้านซ้ายก็คือเมื่อก่อน ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจะพ่อแม่ จะไม่ค่อยสนใจเรื่องจัดเรื่องข้างในบ้าน หรือการซ่อมบ้านใดๆ จะมีคนดูแล แต่คนดูแลบางทีก็ไม่ทำอะไรเท่าไหร่ ก็นี่จะเห็นตรงข้างหลัง ไม่ทราบที่นี่มีคนที่เคยไปที่บ้านจักรพงษ์บ้างหรือเปล่า ดิฉันมองไม่เห็นใครเลยนะ ก็เลยไม่ทราบว่ามีหรือไม่มี แต่ว่าจะเห็นว่าค่อนข้างโทรม และตอนเป็นเด็กเนี่ยตรงนี้จะร้อนมาก แล้วก็จะมีตะไคร่ขึ้นเต็มไปหมด แล้วก็ไม่ค่อยมีเฟอร์นิเจอร์ ไม่มีอะไร ไม่มีชีวิตชีวา ตอนนี้ก็คือภาพเมื่อกี้อยู่ข้างในมองออกไปเป็นเฉลียง บ้านนี้ต้องเล่าให้ฟังนะคะว่า ไม่ได้เป็นบ้านที่มีกี่ห้องนอนเท่าไหร่แม้ว่าจะดูสูงมาก ตอนนี้ก็เป็นนี่จะเป็นห้องนั่งเล่นหลักของพวกเรา ทีนี้ดิฉันมีความรู้สึกอย่างแรงกล้านะคะว่าเรื่องการอนุรักษ์เนี่ยไม่ใช่การที่จะมีอาคารที่สวยงามสถาปัตยกรรมที่สง่าแต่ไม่มีชีวิตชีวา เพราะฉะนั้นถ้าจะมองตรงไหนก็ตามในกรุงเทพอาจจะมีวังเก่าหรือจะมีชุมชนเก่าดิฉันไม่เห็นด้วยกับการที่จะพยายามทำให้ต้องเรียกใช้คำภาษาอังกฤษว่า sanitize คือหรือ gentrification คือไล่คนดั้งเดิมออกให้หมด แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นถิ่นที่ไม่ค่อยมีชีวิตชีวา หรือจะมีร้านค้าอะไรที่เฟกขึ้นมาจะขายพวงกุญแจที่มีช้าง หรืออะไรที่เป็น ความรู้สึกว่าเมืองไทยควรจะเป็นอย่างไรให้นักท่องเที่ยวชมนะคะ เพราะฉะนั้น ดิฉันเห็นว่าถ้าจะพูดถึงอาคารที่ไหนต้องพูดถึงว่าใครเคยอยู่ที่นั่นมาก่อน เรื่องของดิฉันก็เริ่มกับทูหม่อมปู่รูปบนซ้ายนะคะทูหม่อมเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ หลายคนคงรู้เรื่องนี้แต่ขอเล่านิดนึง ท่านเป็นลูกของรัชกาลที่ 5 แล้วก็ถูกส่งไปขอโทษที่ไม่ใช้ราชาศัพท์ คิดว่าพูดง่ายๆแบบกันเองดีกว่า ท่านถูกส่งไปเรียนที่รัสเซีย เพราะว่าตอนแรกเนี่ยพระเจ้าซาร์ได้มาเมืองไทย แล้วก็รัชกาลที่ 5 ได้พาชมวังแล้วก็ต้อนรับอย่างดีงาม เพราะฉะนั้นเนี่ย พระเจ้าซาร์เลยบอกช่วยส่งลูกมาเรียนที่รัสเซียสักคน ส่งทุกคนไปเรียนเมืองนอก ส่งไปอังกฤษ ส่งไปเยอรมัน แต่ว่าไม่เคยส่งมารัสเซีย แล้วก็สมัยนั้นรัสเซียก็มีบทบาทสำคัญในสงครามระหว่างสยามกับฝรั่งเศสได้ช่วย แล้วก็เมืองไทยก็อยากจะให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น รัชกาลที่ 5 เลยเห็นว่าลูกคนนี้เหมาะที่จะไป แล้วก็จริงๆด้วย เพราะพอไปอังกฤษ แล้วก็มีครูรัสเซียมาสอนภาษารัสเซีย ก็บอกว่าเนี่ยเป็นลูกศิษย์ที่เก่งที่สุดที่เคยสอนตลอดชีวิต แล้วพอไปถึงที่นั่นก็เรียนเก่งด้วย แล้วก็มีผู้ช่วยเป็นคนติดตามคือในพุ่ม เป็นเด็กนักเรียนเหมือนกัน เป็นเด็กนักเรียนทุน แล้วก็ทั้งสองคนเด็กสยามเนี่ยเรียนเก่งมากๆ ทุกอย่างก็ไปได้ดีเรียนจบที่คอเดพาช แล้วก็เข้าฮุซา แล้วก็รับใช้พระเจ้าซาร์ด้วยในสงคราม ญี่ปุ่นนะคะรัสเซียไม่ได้ออกแนวรบ แต่ว่าอยู่เบื้องหลังเป็นคนสอนทหารที่เข้ามาใหม่ แต่ทีนี้วันหนึ่งก็ไปเจอหม่อมย่า ซึ่งเป็นผู้หญิงที่สวยงาม แล้วก็ เข้ามาที่กรุงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเพื่อจะเป็นพยาบาลอาสาสมัครในสงคราม รัสเซียญี่ปุ่น แล้วก็หลงรักทันที และแม้ว่าจะเป็น จริงๆเจ้าฟ้าจักรพงศ์ก็จะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง แต่ทุกอย่างลืมไปหมด แล้วก็สองคนก็ตัดสินใจหนีไป แล้วก็ไปแต่งงานหนีจากรัสเซียไปโดยไม่ได้ลา คือลาพระเจ้าซาร์แต่ไม่ได้บอกว่าจะไปแต่งงานที่อิสตันบูล ซึ่งสมัยนั้นเป็นคอนสแตนติโนเปิล แล้วเสร็จแล้วก็หม่อมย่าก็ถูก ซ่อนไว้ ไม่ใช่ซ่อนไว้ไปอยู่ที่สิงคโปร์ แล้วก็เจ้าฟ้าจักรพงศ์ก็กลับมากรุงเทพ แล้วก็วันหนึ่งรัชกาลที่5ก็รับสั่งถามบอกเล็ก ได้ข่าวว่าเธอมีหม่อมที่สิงคโปร์จริงหรือเปล่า และเรื่องก็เอื้อฉาวขึ้นมา แล้วก็มีความเสียใจรัชกาลที่5กริ้วที่สุด แล้วก็ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นไม่ได้กลับคืนมาทีเดียว แต่ตอนหลังพอมีพ่อซึ่งอยู่ในรูปนี้นะคะ พระองค์จุล สมเด็จพระพันปีก็หลงรักหลาน แล้วก็เลย ชอบหม่อมย่าเช่นกัน นั่นก็คือเหตุหนึ่งที่พ่อเนี่ยมีเป็นลูกครึ่ง ไทยรัสเซีย ต่อมาพ่อเนี่ยก็เรื่องก็เศร้ามาก ทุกคนสามารถอ่านได้ไม่อยากจะใช้เวลาตรงนี้มากเกินไป พ่อก็ไปเรียนเมืองนอก เจ้าฟ้าจักรพงศ์ก็ที่วงคตที่สิงคโปร์ แล้วก็พ่อต้องไปเรียนเมืองนอก แล้วก็รัชกาลที่7ก็รับสั่งบอกว่าทำอะไรก็ได้แต่อย่าแต่งงานกับฝรั่งเหมือนที่พ่อได้ทำไว้ แต่ว่าที่ไหนได้พ่อก็แต่งกับหมอแม่ ซึ่งจะเห็นข้างล่างนะคะ ด้านล่างซ้าย แล้วก็ตอนแรกพ่อไม่อยากจะมีลูกเลย เพราะเห็นว่าการเป็นลูกครึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากลำบากมาก แต่ในที่สุดหลังสงครามโลกครั้งที่สอง อีกนานก็มีดิฉันนะคะ ก็จะเห็นตรงนี้และรูปนี้ คิดว่าเหมาะสำหรับตอนนี้ เพราะว่าถ่ายที่หัวลำโพง ซึ่งกำลังเป็นสิ่งที่ทุกคนกำลังเป็นห่วง ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับหัวลำโพง เพราะฉะนั้นก็เลยเหมาะ ถ้าจะพูดเรื่องอนุรักษ์ พูดถึงหัวลำโพงก็เป็นเรื่องที่สมควรพูดนะคะ ดิฉันก็มาเมืองไทยครั้งแรก แล้วก็เป็น ลูกค่อนรัสเซียไทยอังกฤษ ทีนี้ถ้าเราจะพูดถึงที่ตั้งของบ้านจักรพงศ์ ก็อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็เป็นจุดที่สวยงามมากนะคะ แม่นี่เป็นศิลปินชอบวาดรูปมาก ก็วาดรูปสีน้ำมัน เมื่อหลายปีมาแล้ว 70 กว่าปีมาแล้วนะคะ แล้วก็วันก่อนก็ เพื่อที่จะเตรียมมาคุยกับทุกท่าน ดิฉันก็ออกไปถ่ายรูปริมแม่น้ำ แล้วก็เห็นว่าทิวทัศน์ได้เปลี่ยนไปอย่างไรนะคะ แล้วก็วิวที่สวยงาม คือไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะ แต่บอกว่าขอให้สังเกตว่าตอนนี้เนี่ยวิวที่เคยเห็น จะเห็นวัดซันตาครูซอยู่ขวามือนะคะ แล้วก็ ซ้ายมือจะเห็นเจดีย์ของวัดประยูรแล้วก็จะเห็นในภาพของแม่ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมี skyscraper มีตึกสูงมีคอนโดขึ้นเต็มไปหมด แล้วก็ในขณะที่น้ำท่วม แล้วก็น้ำหนักของอาคารเหล่านี้ลงมาเนี่ยก็ต้องถามกันว่าผังเมืองเนี่ยจะมีส่วนอย่างไรบ้างหรือเปล่าที่จะคุมตรงนี้ ทีนี้จะให้ดูนิดนึงข้างใน เพราะว่าตอนที่มีวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้ง ก็ต้องคิดว่าจะทำยังไงให้อยู่รอดได้ เพราะว่าตอนนั้นถึงช่วงที่จะต้องบูรณะบ้าน ก็เลยคิดว่าน่าจะเปิดเป็น boutique hotel และตรงนี้ก็เป็น boutique hotel แห่งแรกนะคะ ของย่านนี้ และตอนหลังตอนนี้ทุกคนก็คงเห็นว่ามีมากมาย ก็เลยเปิดแล้วคนก็มาพักเป็นพันแล้วนะคะตอนนี้ นอกจากนั้นก็ยังเปิดบ้านให้คนเข้าชมเป็นระยะระยะนะคะ แล้วก็ในการพิมพ์หนังสือก็จะมีการทำหนังสือเกี่ยวกับกรุงเทพ ซึ่งเห็นได้ขวามือนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้ก็มี The King and the Consul ก็เป็นเรื่องของกรุงเทพเช่นกัน แล้วก็นอกจากนั้นก็ได้ทำงานร่วมกับ Museum Siam ซึ่งประสบความสำเร็จมากคือ Bangkok Age ก็พยายามให้คนมาที่นี่ แล้วก็มารู้เรื่องกรุงเทพ แล้วก็มีspeaker มี talk อาจจะเป็นงานแรก ๆ ที่เป็น Idea Festival ของกรุงเทพ แล้วก็คนก็จะเข้ามาที่บ้านจักรพงษ์จะได้ชมบ้านจักรพงษ์ด้วยในเวลาเดียวกัน ทีนี้เรื่องถ้าจะพูดต่อเรื่องการอนุรักษ์ ดิฉันก็อยากจะเน้นว่าการอนุรักษ์เนี่ยบ้านจักรพงษ์เป็นบ้านที่สวย แล้วก็มีสถาปนิกที่เก่ง แล้วก็อยู่ในสภาพที่ดี แต่นอกจากนั้นดิฉันรู้สึกว่าพวกเราต้องมองอาคารที่ไม่หรูหรา อาจจะดูไม่สวยงามเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสำนักพิมพ์ River Book ก็พยายามทำหนังสือเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ เช่นหนังสือ Thailand's Movie Theater ซึ่งทุกคนที่ฟังก็อาจจะเศร้ามากตอนที่เห็นว่าโรงหนังสกาล่าถูกทุบทิ้งเพื่อจะเป็นห้างสรรพสินค้า ก็น่าเสียดายมากก็มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ก็น่าจะทบทวนตัวเองบ้างนะคะตรงนี้ แล้วก็นอกจากนั้นที่ย่างกุ้งก็ได้ทำหนังสือด้วย Yangon Echoes แล้วก็จะมีเรื่องของประวัติของทุกคนที่อยู่ในบ้านด้วย แล้วก็เรื่องการ์ตูนไทย ซึ่งจะทำให้คนเข้าใจได้ดีมากเลยว่าแต่ละสมัยคนไทยนี่ชอบอะไรกำลังเห่อเรื่องผีหรือชอบเรื่องคาวบอยหรืออะไรนี่เป็นเห็นชีวิตจริงของคนทั่วไปนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะพูดถึงอนาคต ก็พูดจริงๆ ดิฉันก็เป็นห่วงมากไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงต่อไป คือปีนี้น้ำท่วมไม่ได้เลวร้ายเท่าเมื่อ10 ปีก่อนแต่ว่าแนวโน้มก็คือว่าจะเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ ไม่เห็นทางออกเพราะว่ารู้สึกว่ารัฐบาลหรือกทม.ก็ไม่ คือมันอาจจะใหญ่เกินไปที่จะทำอะไรได้ทุกคนก็คงเห็นแผนที่ที่วันนั้นลงใน Bangkok Post ที่น่าเป็นห่วงว่ากรุงเทพจะอยู่ใต้น้ำหรือคนอื่นอาจจะอ่านหนังสือของคนไทยที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ Bangkok Wakes to Rain แล้วก็มีอีกหลายๆสิ่งที่จะชี้ไปว่ากรุงเทพจะอยู่ได้เหรอเพื่อนๆก็บอกว่าเธอต้องย้ายบ้านแล้วล่ะทีนี้ก็เลยอยากจะฝากตรงนี้ไว้กับทุกคนนะคะว่าพวกเราจะทำยังไงกันดี คือดิฉันคิดไม่ออกจริงๆและคนคนเดียวเนี่ย จะอนุรักษ์บ้านตัวเองหรือจะพยายามอนุรักษ์ที่อื่นเท่าใดแต่ว่าถ้ากทม.หรือรัฐบาลเนี่ยยังไม่มีนโยบายที่ชัดเจนในตรงนี้เนี่ยพวกเราก็ ทำอะไรไม่ได้หรอก แล้วก็บ้านจักรพงษ์ที่อยู่มาแล้ว121 ปีก็อาจจะสูญเสียไป คือพวกเราก็เป็นพุทธกันทั้งนั้นนะฮะเราก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่มีอะไรที่จีรังแต่ว่าในขณะเดียวกันมันจะน่าเสียดายมากและบ้านหลังนี้ก็อยู่ศูนย์กลางเกาะรัตนโกสินทร์อยู่ใกล้วังหลวงอยู่ใกล้อยู่ตรงกันข้ามวัดอรุณอยู่ตรงข้ามวัดกัลยาและอะไรจะเกิดขึ้น นะคะก็ตรงนี้ก็เลยอยากจะฝากไว้กับทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณมากและพรุ่งนี้ จะมีงานขายของเก่าที่บ้านนะคะไม่ใช่จริงๆไม่ใช่ของเก่าของดิฉันแต่ว่าจะมีคนอื่นเข้ามาถ้าใครสนใจก็เชิญเข้ามาค่าข้าว200 บาทนะคะแล้วก็ ข้างในก็จะมีทอล์กด้วยเรื่องหนังสือของพ่อเพราะว่าพยายามจะรักษาสิ่งที่พ่อเขียนไว้คือเกิดวังปรุษพรุ่งนี้ก็จะเป็นเล่ม3ซึ่งเปิดตัวหลังจากที่ไม่ได้พิมพ์มาเกือบ60 ปี ก็ถ้าใครอยากจะมาก็เชิญนะคะแล้วก็ติดตาม Riverbook แล้วก็ติดตาม Museum Siam เพราะว่านี่ก็เป็นทรัพยากรที่สำคัญมากของกรุงเทพเพราะว่าจัดทอล์กอะไรต่ออะไรอยู่ตลอดเวลามีงานตลอดเวลามีสิ่งสร้างสรรค์ตลอดเวลาก็ขอบคุณมากและขอฝากไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ